สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวงหรือ Seeker Tarot คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันกันนะคะ ประจำปักษ์แรกของเดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช 2564 ปักษ์แรกเราเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มีนาคมนะคะ เรามาถึงผู้ที่เกิดวันอาทิตย์กันแล้วค่ะ มาดูนะคะว่าในช่วงเดือนนี้ชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภมีไหมก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใดไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้งบางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกด Like กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามใครสนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดช่องทางการติดต่อค่ะเข้าไปที่เพจของมาดามดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัชหรือใครสนใจอยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพเอาไว้หารายได้เสริมมาดามเปิดสอนลูกเต๋า Oracle ออนไลน์อยู่ที่สยามดวงอะคาเดมี่เข้า Google พิมพ์สยามดวงอะคาเดมี่ค้นหามาดามณัชคนอ่านดวงค่าเรียนถูกมากค่ะสามารถเรียนได้ตลอดชีพเลยนะคะหรือใครสนใจอยากจะเรียนศาสตร์แปลกศาสตร์ใหม่ที่มาดามคิดค้นขึ้นเองคือศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนมาดามกำลังเปิดรับสมัครรุ่นที่ 3 อยู่นะคะ สมัครเรียนตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 เมษายนคุณจะได้รับส่วนลดค่าเรียน 1,000 บาทเริ่มสอนกันวันที่ 8 พฤษภาคมปีพุทธศักราช 2564 ทุกวันเสาร์ 6 ครั้งจบเริ่มเรียนกันตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาจบแล้วขอใบประกาศ 2 ภาษาจากทางสมาคมได้เราเปิดสอนที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์ใครสนใจก็ทัก inbox มาคุยรายละเอียดกับมาดามได้นะคะจะทัก inbox ไปใน Facebook ก็ได้ Facebook ก็ใช้ชื่อมาดามณัชคนอ่านดวงหรือจะทัก inbox ไปในเพจก็ได้นะคะ เริ่มสมัครเรียนตั้งแต่ตอนนี้ได้รับส่วนลดพิเศษนะคะเอาละค่ะเราจะมาดูนะคะผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ในปักษ์แรกเนี้ย จะเป็นอย่างไร ในรอบนี้มาดามก็จะให้ตัวเลขนำโชคนะคะ5เลข5หมายเลขด้วยกัน เดี๋ยวเราจะมาดูกันทีละข้อนะคะเราจะจับเปิดกันทีละข้อสำหรับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เนาะ ทีนี้เรามาเอาตัวเลขนำโชค5หมายเลขก่อน มาดามจะให้ตัวเลขนำโชคสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะว่าจะได้เลขอะไรบ้าง เราจะให้ทั้งหมดหา5หมายเลข ดังนั้นเนี่ยห้ามดราม่านะคะ มันขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนว่าคุณจะถูกโฉลกไหม คุณมีบุญวาสนาไหม มีบุญเดิมมาไหม การที่จะมีโชคลาภหรือมีลาภลอยเนี่ย มันจะต้องมี บุญวาสนาเดิมมาด้วยนะ 3 9 4 7 8 3 9 4 7 8 นะคะ ขออภัย ขอขยับไพ่ขึ้นไปนิดนึง จะได้เห็นเลข ชัดๆนะคะเอาละค่ะ 39478 สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ เรามาดูว่าในช่วงเดือนมีนาคมปักแรกเนี้ยชีวิตโดยรวมจะเป็นอย่างไร เราจับไพ่ขึ้นมาได้1ใบ ได้8ถ้วย 8ถ้วยบอกถึงว่าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ต้องมีความอดทนมากๆนะคะ คุณอาจจะเป็นช่วงของการที่ว่าอยากหนีปัญหา มีปัญหาเข้ามารุมเร้ามากมายเหลือเกินนะคะ จนกระทั่งเรามีความรู้สึกว่าเราอยู่ต่อไม่ไหวแล้ว เราอยากหนีปัญหา เราไม่อยากที่จะสู้กับมันแล้วแหละ แต่ในที่นี้บอกถึงว่า ถามว่าหนีไหม มีเกณฑ์ของการหนีปัญหาแน่นอน ไม่อยู่สู้แล้ว เพราะอดทน ทนจนทนไม่ไหวแล้วนะคะ ไม่ว่าปัญหาอันนั้นจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องใดๆก็ตาม ไม่ว่าจะเรื่องความรัก การงาน การเงิน ทุกอย่าง ถ้าการงานก็มีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนที่ทำงานใหม่ ย้ายที่ทำงานใหม่ เพราะว่าไม่อยากทนกับปัญหาที่มันเข้ามารุมเร้า เยอะแยะ บางทีงานคาราคาซัง หรือสำหรับใครที่ทำอะไรอยู่แล้วเนี่ย อาจที่จะทำยังไม่ทันสำเร็จเลย ฉันทิ้งละ ฉันทนไม่ไหวนะคะ อาจจะเจออุปสรรคมากมาย อาจจะมีความรู้สึกท้อๆ น้อยอกน้อยใจ หรือมีการน้อยใจผู้บังคับบัญชาหรือน้อยใจเพื่อนร่วมงานเกิดขึ้นก็ได้ หรือสำหรับใครที่เรื่องความรักก็อาจที่จะมีปัญหาที่จะทำให้ต้องเลิกลาหย่าร้างกันไป เพราะว่าทนกับปัญหาที่เข้ามารุมเร้าไม่ไหว เป็นการไม่เข้าใจกันนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าการงานเป็นอย่างไรนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ การงานในช่วง ปักแรกของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ งานสุมหัวมากเลย งานเยอะเกินไป งานเยอะเกินไปแล้วเคลียร์ไม่จบ เพราะฉะนั้นทางที่ดีสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ งานเยอะจนขนาดนี้คุณต้องค่อยๆเคลียร์ทีละอย่างออกไปนะคะ งานถือว่าดีเลยสำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวถือว่างานเข้ามาเยอะมากนะคะ งานเข้ามาเยอะจนคุณทำไม่หวัดไม่ไหวแต่ในที่นี้บอกก่อนเลยว่าสิ่งที่จะทำได้สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ คือคุณจะต้องค่อยรู้จักเคลียร์งาน ถ้าคุณเคลียร์งานไม่เป็นเนี่ยมันจะเกิดความเครียดเกิดขึ้นได้ มันจะทำให้คุณทิ้งงานได้เหมือนอย่างที่ใบแรกบอกออกมาแล้วนะคะว่ามันมีโอกาสที่จะทิ้งงานเพราะฉันไม่รู้จะเอาอันไหน1 2 3คุณก็ต้องดูตามลำดับว่าอันไหนสำคัญที่สุดเรียงตาม1 2 3 จนถึงสุดท้ายนะคะ อะไรที่สำคัญน้อยสุด หรือว่าคุณคิดว่าทุกอย่างสำคัญเท่ากัน คุณก็จะต้องรู้อยู่แก่ใจว่าอันไหนมันมีความสำคัญมากกว่ากัน อย่างทุกอย่างสำคัญเท่ากันหมด แต่อันไหน อันไหนเขาเรียกว่าอันไหนถ้าไม่ทำแล้วเดือดร้อนมากกว่านะคะ อันไหนถ้าไม่ทำแล้วจะถูกฟ้องร้องไหม หรือว่าเขามีอิทธิพล มีอำนาจอะไรที่จะทำให้เราเดือดร้อนได้ก็ต้องทำอันนั้นก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ต้องเคลียร์งานดีๆนะคะ งานเยอะงานเยอะแต่ว่าเคลียร์ไม่หวัดไหว หรือสำหรับใครที่เขาเรียกว่าทำงานประจำอยู่ อาจจะถูกเกี่ยงงาน ถูกเกี่ยงงานด้วยการที่เรียกว่าโยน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 งานมาให้เราเยอะจนเราทำไม่ไหว เยอะจนเราเครียด เยอะจนเราไม่อยากอยู่ เยอะจนเราอยากจะออกละ มันเกินหน้าที่หรืออาจจะกลายเป็นว่าสมัครงานเข้าไปแล้ว แทนที่จะทำในตำแหน่งเดียว ไม่ได้ทำในตำแหน่งที่คุณสมัคร แต่คุณทำแทบจะทุกตำแหน่งในบริษัทเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ มันกลายเป็นว่างานจับฉ่ายเลยล่ะ ไอ้นั่นก็คนนี้ก็โยนมาให้ ไอ้นู่นคนนี้ก็โยนมาให้ จนทำให้เราไม่อยากอยู่นะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องการเงิน งานเยอะขนาดนี้การเงินเป็นยังไงนะ การเงินถือว่าดีนะ งานเยอะการเงินก็น่าที่จะต้องดี เพราะเราได้ The Star แต่ The Star ในที่นี้เราจะเห็นว่า มันมีการเปลี่ยนถ่ายนะคะ เพราะฉะนั้นเงินเข้ามาเก็บไม่อยู่ เก็บไม่อยู่ในที่นี้มาจากความใจอ่อนของเราได้ด้วยนะ มาจากการที่เราอะคิดอยากจะใช้อะไรไม่ได้บรรยะบรรยังไม่ได้คิดไต่ตรองให้ดี นึกอยากใช้ใช้เลย เป็นคนที่เรียกว่าฉันชอบความสวยความงาม ฉันอาจจะชอบแต่งตัว ฉันอาจจะชอบอยากได้อะไร ฉันรอจ้องเวลาเงินเดือนออกเมื่อไหร่ฉันจะซื้อ มันก็เลยกลายเป็นว่าเงินเข้ามามันก็จะมีการเปลี่ยนถ่ายออกจากมือเราไป ถามว่าเก็บเงินอยู่ไหม ในที่นี้มองว่า The Star เก็บเงินไม่อยู่นะ <coughs> ถ้าไม่หมดไปกับตัวเองก็หมดไปกับการขี้ใจอ่อน การชอบช่วยเหลือ จะมีคนเข้ามาพึ่งพาขอความช่วยเหลือจากเรา แล้วเราจะปฏิเสธได้ไหม เราปฏิเสธไม่ออกนะคะ เพราะฉะนั้นนะมันก็เหมือนกับเรียกว่าบางทีเราอยู่นิ่งๆเกินไป เวลาคนที่เข้ามาขอความช่วยเหลือ แล้วเราได้แต่นิ่งไม่พูดไม่อะไรเลย เขาก็นึกว่า เขายังสามารถพึ่งพาเราอยู่ได้เรื่อยๆ ครั้งแรกเราหยวนให้ ครั้งต่อๆไปเขาก็จะมาอีก เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดคุณจะต้องพูดในครั้งแรกที่ให้ไปว่าช่วยได้แค่ครั้งนี้นะ ครั้งต่อไปต้องพยายามช่วยเหลือตัวเองบ้าง เพราะคุณเองก็ไม่ได้มีมากมาย คุณต้องพยายามพูดแบบนี้ เพื่อให้คนที่เขาเข้ามาได้รู้บ้างว่าคุณจะช่วยแค่เพียงครั้งนี้ แต่ถ้าคุณทำเป็นนิ่งๆเฉยๆ ช่วยไปแล้ว แต่ก็นิ่งทำเหมือนโกรธเขาไม่ได้สนใจตรงนี้แล้วเขาคิดว่าคุณใจดีนะคะเขาในที่นี้เขามองว่าคุณมีเงินด้วย เพราะฉะนั้น The Star ขึ้นมาสำหรับเรื่องการเงินแล้วเนี่ย คุณก็ต้องระมัดระวังความใจอ่อนของคุณด้วย มาดูถึงเรื่องความรักกันบ้าง ความรักสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรนะคะ ความรักได้ อัศวินเหรียญ ความรักในที่นี้ยังรักกันมั่นคงดีอยู่นะคะ มองถึงว่าสำหรับคนโสด <coughs> ขออภัยนะคะสำหรับคนโสดนะคะถามว่าจะมีความรักไหมในช่วงปักแรกนี้นะคะ1-15 มีนาคมนี้มองว่าคุณเป็นคนที่กำลังมองหาเกี่ยวกับเรื่อง เขาเรียกว่าอนาคตของตัวเรามากกว่าเรื่องความรักนะคะดังนั้นนะผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยถ้าคนโสดก็ยังคงโสดอยู่นะคะยังมุ่งมั่นกับมองหาอนาคตของตัวเองมองความเป็นปึกแผ่นในอนาคตข้างหน้าอยากจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีกว่าเดิมจึงยังไม่ค่อยใส่ใจเรื่องความรักเท่าไหร่นักแต่สำหรับคนที่มีคู่ครองแล้วมีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วในที่นี้กำลังคิดที่จะเขาเรียกว่าอะไรนะมุ่งมั่นในการที่จะสร้างฐานะสร้างครอบครัวให้มั่นคงยิ่งขึ้นกว่าเดิมอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันเท่าไหร่นักแต่ถามว่าความรักมั่นคงดีไหมความรักยังมั่นคงต่อกันดีอยู่แต่อาจจะมีเวลาให้กันน้อยลงเพราะไปโฟกัสเรื่องการทำมาหากินมากกว่าที่จะมาหวือหวาใส่กันมาหวานแหววใส่กันมันไม่ใช่ช่วง puppy love แล้วนะคะเรามาดูถึงเรื่อง สุขภาพบ้างสุขภาพสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรสุขภาพในที่นี้ขึ้น The Moon ให้ระมัดระวังนะคะเรื่องภูมิแพ้นะคะการที่ทำงานเนี่ยชอบทำงานกลางค่ำกลางคืนทำงานหามรุ่งหามค่ำหรือเอางานกลับมาทำที่บ้านจนไม่มีเวลาพักผ่อนนอนหลับระวังเกี่ยวกับเรื่องระบบประสาทต่างๆนะคะที่เรียกว่าทำให้เราเนี่ยนอนไม่หลับระบบประสาทเราก็เริ่มแปรปรวนนะคะเริ่มแปรปรวนในที่นี้มันก็หมายถึงว่าการเป็นภูมิแพ้การเป็นภูมิแพ้โรคผิวหนังนะคะแบบรักษาไม่หายเกิดขึ้นได้การเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเกิดขึ้นได้มันสาเหตุมาจากระบบประสาทที่เราอาจจะกินไม่ค่อยได้นอนไม่ค่อยหลับกินไม่เป็นเวลาหรือกลางค่ำกลางคืนเอาแต่ทำงานแล้วก็นอนไม่หลับเช้ามาก็ยังต้องรีบไปทำงานอีกมันส่งผลให้หลายๆส่วนในร่างกายของคุณเริ่มเสื่อมโทรมเริ่มถดถอยลงได้เพราะฉะนั้นน่ะ เขาเรียกว่าต้องดูแลสุขภาพบ้างอย่าปล่อยให้สุขภาพของคุณน่ะทรุดโทรมมากเกินไปมันจะส่งผลทำให้คุณเองเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอย่าไป เขาเรียกอย่าไปดูแลสุขภาพในตอนที่มันสายเกินไปแล้วนะคะถ้าเรารู้สึกว่าเราใช้สุขภาพของเราเยอะเกินไปเราควรแก้ไขนะคะเราควรแก้ไขด้วยการที่เรียกว่า งานก็ส่วนงานถึงเวลาพักผ่อนก็ต้องพักผ่อนถ้าคุณไม่พักผ่อนคุณจะกลายเป็นเรียกว่าพอเวลาที่มันหมดงานแล้วจริงๆเนี่ยมันจะกลายเป็นไปโฟกัสในจุดที่คุณชินกับการที่ไม่นอนเพราะว่าที่มาดามพูดได้เพราะมาดามเป็นไง ตอนนั้นไปโฟกัสเรื่องงานโฟกัสเรื่องทำตำรามหัศจรรย์โดมิโนแล้วการจะเขียนตำราสักเล่มนึงเนี่ยมันไม่ใช่หมายถึงว่าคุณนึกจากอยากจะเขียนคุณหยิบขึ้นมาถึงคุณเขียนเขียนเขียนได้เลยถ้ามันไม่มีอารมณ์ถ้ามันบิ้วอารมณ์ขึ้นมาไม่ได้ถ้ามันนึกไม่ออกว่าเราจะใส่ความหมายหรือใส่ความสำคัญในโดมิโนแต่ละชิ้นลงไปยังไงเนี่ย มันก็เขียนไม่ได้นะบางที2วัน3วันยังเขียนไม่ได้เลยแต่พอนึกได้ปุ๊บบางทีนึกได้5ทุ่มบ้าง4ทุ่มบ้างแล้วพอเวลานึกปุ๊บเนี่ยไอเดียมันมาปึ้ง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 บางทีรู้สึกตัวอีกทีที่มันจะเสร็จเอาตอนตี 5ตี 4บ้างตี 5บ้างบางที7โมงเช้ายังมีเลยแล้วมาดามก็เลยนอนผิดเวลาจากชาวบ้านเขา มันก็ส่งผลมาให้ถึงตอนนี้ว่าทำตำราเสร็จไปแล้ว2เล่มแต่มาดามไม่นอนมาเป็นปีแล้วนะคะนอนเอาตอนตี 3มั่งตี 4มั่งนอนไปบางที ถ้าอย่างเมื่อคืนวานนอนเร็วหน่อยนอนตี 2ตี 5:30ตื่นแล้ว นะคะตื่นแล้วแล้วทำยังไงก็ไม่หลับมันคือการนอนน้อยเกินไปเพราะฉะนั้นอย่าให้สิ่งนี้มันเข้ามาอยู่ในชีวิตเราแล้วมันแก้ไขยากถ้าเราไปพบแพทย์สิ่งเดียวที่แพทย์จะทำให้เราก็คือเอายาคลายเครียดคนจะเรียกยาคลายเครียดจริงๆแล้วยาคลายเครียดก็คือยานอนหลับชนิดนึงแต่มันจะอ่อนกว่ายานอนหลับเราก็จะติดยานอนหลับแต่ถ้าเกิดว่าเรากินแล้วบางคนดื้อยานะหลายคนที่เจอมาแล้วกินแล้วไม่หลับกินแล้วไม่หลับหมอจะเพิ่มหนักๆเข้ามันก็คือยานอนหลับเราดีๆนี่แหละแล้วคุณจะหลับเองโดยธรรมชาติหลับไม่เป็นนะคะเพราะฉะนั้นใครที่เครียดๆกับงานหรือมีเรื่องอะไรเครียดมากๆเนี่ยก็พยายามผ่อนคลายฟังดนตรีบำบัดนะคะมันจะได้ทำให้ดีขึ้น มาดูถึงเรื่อง โชคลาภกันบ้างนะคะว่าโชคลาภผู้ที่เกิดวันอาทิตย์จะมีโชคลาภไหมเอ่ยเรามาดูนะ โชคลาภสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์โอ้ยโชคลาภมีนะแต่ในที่เนี้ยมองว่าโชคลาภต้องระมัดระวังเวลาที่สำหรับใครที่เขาเรียกว่าอะไรนะสำหรับใครที่ชอบเรื่องตัวเลขนะคะใครที่ชอบเรื่อง เสี่ยงโชค นะคะก็ต้องระวังว่าถ้าวันที่หวยออกต้องพูดแบบนี้เลยถ้าวันที่หวยออกแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็น3ถ้วยแบบเนี้ยนะคะมันก็หมายถึงว่าคุณมีโอกาสที่จะได้โชคลาภจากเพื่อนฝูงอย่างเช่นว่าเช้ามาวันไหนไหนเพื่อนก็ไม่ใจดีวันนี้หวยออกฉันจะเล่นหวยหรือฉันซื้อหวยไปแล้วเพื่อนใจดีซื้อข้าวมาฝากซื้อขนมมาฝากซื้อนู่นซื้อนี่มาฝากหรือแม้กระทั่งน้ำสักแก้วลูกอมสักเม็ดหนึ่งมันก็เป็นการขัดลาภแล้วนะคะเพราะในที่นี้มันมองถึงว่าเรามีโอกาสที่จะได้ โชคลาภเล็กๆน้อยๆไม่ใช่โชคลาภใหญ่โตนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์วันที่หวยออกคุณจะต้องหนักแน่นให้มากๆเลยคือไม่รับโชคลาภจากใครทั้งสิ้นไม่รับของกินไม่รับอะไรทั้งสิ้นแล้วคุณก็จะได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชคแต่บอกก่อนนะว่ามันไม่ได้ขึ้นเป็นเงินนะมันขึ้นเป็นอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสที่จะได้เฉลิมฉลองในโชคลาภของคุณนะคะในตอนช่วงเย็นเพราะว่ามีโอกาสที่จะได้ไปเฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนๆแหละมันมีโชคลาภเข้ามาแต่ในที่นี้ไม่ได้มากเท่าไหร่นักนะคะแต่ถ้าใครมาขัดลาภเราด้วยการซื้อของมาฝากให้เขา เอาไว้กับเขาก่อนนะคะถ้าเราจำเป็นต้องรับหรือว่าเราเกรงใจเราก็ต้องบอกว่าเอาไว้ก่อนได้ไหมรอหวยออกค่อยเอานะคะแล้วมันก็จะได้ไม่ขัดลาภเรานะคะก็จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์แล้วนะคะพบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ